ห้า พิกัดทำเลทองอสังหาริมทรัพย์ อี อี ซี ปลวกแดง เมืองระยอง บางปะกง เมืองชลบุรี และพานทอง บี โอ ไอ ชี้ลงทุนไตรมาสแรก จะโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท ลงทุนที่ อี อี ซี ราคาที่ดินในพื้นที่ อี อี ซี มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการที่รัฐบาลได้ออกมาตรการกระตุ้นภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งการที่ผู้ประกอบการจัดรายการส่งเสริมการขายทำให้ยอดมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์เพิ่มขึ้น วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผย ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คาดการณ์ว่าจะมีอัตราการขยายตัวติดลบถึงลบ หกเปอร์เซ็นต์ โดยภาวะอุปทานของตลาดที่อยู่อาศัยหดตัวลง โดยมีการขอใบอนุญาตจัดสรรที่ดินลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และการขอใบอนุญาตปลูกสร้างที่อยู่อาศัยลดลง ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อุปสงค์ที่อยู่อาศัยจากหน่วยการโอนกรรมสิทธิ์ที่ลดลง สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แต่การมีมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการหดตัวในเชิงปริมาณ แต่กลับทรงตัวในเชิงมูลค่า สะท้อนให้เห็นว่าที่อยู่อาศัยที่มีการโอนกรรมสิทธิ์มีราคาสูงขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีราคาเฉลี่ยหน่วยละ สองจุดสองสาม ล้านบาท ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะราคาที่ดินในพื้นที่ อี อี ซี มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการที่รัฐบาลได้ออกมาตรการกระตุ้นภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งการที่ผู้ประกอบการจัดรายการส่งเสริมการขาย โดยได้นำที่อยู่อาศัยมาลดราคา ซึ่งมีส่วนทำให้ยอดมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในจังหวัดพื้นที่ อี อี ซี เพิ่มขึ้นอีกด้วย ในขณะที่ยอดการลงทุน บี โอ ไอ ได้เปิดเผยถึงภาวะการลงทุนในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยยอดขอรับการส่งเสริมรวม หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท เติบโตจากช่วงไตรมาสแรกของปีก่อนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พบกลุ่มอุตสาหกรรมการแพทย์อิเล็กทรอนิกส์เติบโตท่ามกลางสถานการณ์โควิด เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานางสาวดวงใจอัศวะจินตจิตเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้เปิดเผยว่าการลงทุนในช่วงไตรมาสแรกระหว่างมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคำรับขอส่งเสริมการลงทุนจำนวน สี่ร้อยหนึ่ง โครงการ มูลค่าลงทุนรวม หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท มีอัตราการเติบโตจำนวนโครงการและมูลค่าของการลงทุนเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสแรกของปีที่แล้วโดยจำนวนโครงการเติบโตถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมูลค่าเติบโตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มีมูลค่าทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท โดย สอง อันดับแรกที่มีมูลค่าการขอรับการส่งเสริมการลงทุนสูงสุด ได้แก่อุตสาหกรรมการแพทย์ มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท เติบโตขึ้นถึง หนึ่งร้อย เท่า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และ สอง อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท เติบโตขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมการแพทย์เติบโตอย่างต่อเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด ทำให้ความต้องการในหมวดการแพทย์เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้มีการขยายการลงทุนในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอุตสาหกรรมในกลุ่ม S-Curve ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจาก Work from Home ซึ่งมีแนวทางใหม่ในการทำงานในยุคเชื้อโควิดระบาด และการย้ายฐานการผลิตในอุตสาหกรรมนี้ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้านการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ มีโครงการยื่นขอรับการส่งเสริมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด โครงการ มูลค่าการลงทุน หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยอันดับประเทศที่ยื่นขอรับการส่งเสริมมูลค่ามากที่สุด สาม อันดับแรก ได้แก่เกาหลีใต้ จีนและสิงคโปร์ ซึ่งมีขนาดการลงทุนใกล้เคียงกันทั้งนี้การลงทุนของเกาหลีใต้ปรับสูงขึ้นในช่วงไตรมาสนี้ เนื่องจากเป็นการร่วมทุนในโครงการขนาดใหญ่ด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ สำหรับพื้นที่เป้าหมายที่มีมูลค่าการลงทุนสูงสุดในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี โดยมีโครงการยื่นขอรับการส่งเสริมมูลค่า หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท เติบโตขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แบ่งเป็นจังหวัดระยองมูลค่าการลงทุน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท จังหวัดชลบุรี สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสิบ ล้านบาท นอกจากนี้การขอรับส่งเสริมการลงทุนตามมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยมีจำนวน สามสิบเก้า โครงการ เป็นเงินลงทุน แปดพันสี่ร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ หก เท่า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยแบ่งเป็นมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพด้านประหยัดพลังงาน พลังงานทดแทน และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมจำนวน ยี่สิบเอ็ด โครงการ เงินลงทุน ห้าพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท มาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพด้านการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรจำนวน สิบหก โครงการ เงินลงทุน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และมาตรการวิจัยและพัฒนาหรือออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพจำนวน สอง โครงการ วงเงินลงทุน สามร้อย ล้านบาท สืบจากข่าวรายงาน